ไอ้จาวิท เฮ้ยจาวิทถ่ายให้หน่อย <laughs> เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เมื่อคลิปที่แล้วเราได้ unbox แกะกล่องกับตัวนี้ไปนะครับผม Iron Man Mark แปดสิบห้า จาก e-model นะครับหรือว่า Eastern Model นะฮะตัวนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อเก้า
Okay.
ประมาณนี้ตัวมันจะไม่ใหญ่เท่าพวก Hot Toy เพราะ Hot Toy มันสเกลหนึ่งต่อหกอันนี้เป็นงานค่าย ลิขสิทธิ์เลยนะครับผมมาเวลเลยนะครับผม นี่ ดิสนีย์ดิสนีย์เห็นปะ เห็นปะ
อ่ะ
นี่เฟี้ยวปะ ตัวนี้
รออยู่นะ
รออยู่รออยู่แต่คือว่าคราวที่แล้วแกะไปเฮ้ยมันมันมันเป็นแบบว่า สีอ่ะมันเป็นสีแบบ สวยเลยอ่ะมันก็เลยแบบ
มันเหมือนพ่นเงามาแล้ว
เออแต่คือว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาประกอบกันแล้วรีวิวให้ทุกคนได้อยู่ว่ามันเป็นยังไงตัวนี้มันมีสองเวอร์ชันก็คือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ มีข้อต่อที่มันเป็นโลหะนะครับเป็นอลูมิเนียมหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มี action base มาให้แล้วก็มีเอฟเฟกต์มาให้ก็คือว่าจะเป็นตัวตัวนี้นะครับผมอีกตัวหนึ่งราคาจะถูกกว่าเกือบพันเลยก็คือว่า เอฟเฟกต์เนี่ยจะมีน้อยกว่าแล้วก็ข้อต่อเนี่ยมันไม่ได้เป็นโลหะมันก็จะถูกกว่าพอสมควรเลยแต่คือว่าโดยรวมแล้วอ่ะด้านนอกอ่ะเหมือนกันเลยไฟเฟยอะไรก็มีเหมือนกันนะฮะแล้วแต่บางคนนะครับผมแต่คือว่าตอนนี้น่าจะเหลือตัวที่มันไม่ได้เป็นข้อต่อโลหะแต่ถ้าเกิดตั้งเฉยๆผมบอกเลยว่าประหยัดเลยนะฮะ
Okay.
ประกอบกันดีกว่าไหมประกอบกันดีกว่าไหมเนี่ยหล่อโคตรหล่อเลยโคตรหล่อเลยอ้าวดูดีกว่า
มันเป็น limited edition ด้วยปะ
มันก็เป็น limited แหละผลิตมาจำนวนจำกัดอะไรประมาณนี้ก็คือทำให้แบบคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะต้องมีเก็บไว้ นะข้างในกล่องก็เป็นแบบนี้นะจ๊ะมีแผ่นมาให้อีกหนึ่งแผ่น
โลโก้อเวนเจอร์
เอาเวนเอาเวนทดอร์เลยนะฮะนี่ base ของมันนะฮะ base ของมันก็จะมี เหล็กเนี่ยมาให้ ต่อเข้าเลยคือมันจะจัดท่าไม่ได้เหมือนกับพวกบันไดที่มันจะเป็นแท่งแท่งขยับได้แต่อันเนี้ยมันจะงอยังไงก็ได้นะครับผม
Okay.
นะอันนี้ก็เป็นโครง ด้านใน นะครับนี่เกียร์ให้ดูเห็นไหม เงาไหม
เงา
เงาเว็บเลยเงาเว็บเลยนะฮะนี่แผงมันก็จะมีอยู่มานี้อย่างที่เฮียบอกครับแผงมีเยอะสีทองเนี่ยสีทองก็เป็นสีทองออกมันจะไม่เงาเว็บนะครับเพราะในหนังเนี่ยมันจะเป็นสีทองประมาณนี้นะครับแล้วคือว่าถ้าเป็นของ Hot Toy มันจะเงากว่านี้นิดเดียวนะครับแต่อันเนี้ยมันก็ดูเป็นแบบว่า coating มาค่อนข้างสวยเลยนี่แกะให้ดูดีกว่า ถ้าเกิดคุณแบบประกอบแบบ เนียนๆตัดเกรดเนียนๆนะผมบอกเลยว่าโคตรที่จะหล่อนี่ ทองไหม ทองมันแบบมันไม่ได้เป็นทองเหมือนกับพวก
ด้าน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 นิดนึง
เอ้ยแต่คือมันมีความเป็นเหมือนเหมือนเหมือนพ่นนะ
อ่า
Okay.
มันไม่ได้เหมือนเป็นแบบว่าของถ้าเกิดเป็นของบันไดมันจะแบบว่าด้านแบบไม่ไม่มีสกุลลุนชาติสักเท่าไหร่ เอ้ยจะไปว่าลุงบันได้ไงวะอ่า อ่ะ นี่นี่อันนี้เฮียแกะอันนี้ให้ดูดีกว่าแผงมันมีเยอะนะครับผม นะเรามาดูแผงกันดีกว่านี่ ดูเงาปะ
แวบเลยนะ
เงานะ เงาแวบเลยแล้วคือแล้วคือส่องกับไฟเนี่ยมันแบบมันไม่มีคลื่นอ่ะมันเนียนอ่ะคือแบบเฮ้ย งานแบบงานดีอ่ะงานแบบค่อนข้าง ไม่เสียดายตังค์อ่ะเฮียบอกได้เลยว่า สามพัน กว่าบาทนี่คือแบบใครใครใครอยากเก็บไว้คือเก็บเลยอ่ะแล้วก็มาดูสีเงินบรอนเงินสีแดงชุดเกราะแล้วก็สีทองนะครับผมนี่เห็นปะความเป็นเงินของมัน นะมันเป็นเงินจริงๆอ่ะคือแบบเฮ้ย มาได้ว่ะ
เทียบเทียบกับไอ้จอยเงินจริงๆเนี่ยพี่ถ้าที่สี
อ่ะจอยเงินนี่จอยเงินเนี่ยเนี่ยจอยเงิน ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงกันอยู่
เออและชุดนี้เป็นชุดพิเศษอย่างที่บอกคือข้อต่อเนี่ยมันเป็นข้อต่อโลหะนะครับผมทำมาค่อนข้างดีเลยนะฮะเฮียจะไม่ได้แกะอะไรมากแล้วเพราะว่ามันทำรีวิวไปแล้วแล้วก็จุดเด่นของมันอีกอันหนึ่งก็คือมีไฟ
Okay. Okay.
เห็นไหม
นี่มีเป็นแผงไอ้นี่มาเลยเหรอ
ไฟ แอล อี ดี แผง แอล อี ดี เลยคือแบบ ในราคา สามพัน กว่าบาทเฮียบอกได้เลยว่าหนึ่งจุดเป็นเหล็กสองมีไฟราคาบอกได้เลยว่าถ้าเกิดเป็นบันไดนะทำแบบนี้นะ เจ็ดพัน ต้องมี
คือ
เจ็ดเอาอย่างอย่างเปรียบเทียบนะ ไอ เอ็ม อี เอ็ม จี อี เอ็กซ์ อะราคา เจ็ดพัน แปดพัน อะมีไฟเหมือนกันแต่คือว่า สีก็เป็นสีธรรมดาเอ้ยแต่เฮียบอกนะถ้าเกิดใครแบบไม่ได้ซีเรียสนะกับกับอย่างนั้นนะเฮียบอกโอ้โหอันนี้ราคานี้แม่งถูกกว่า เอ็ม จี อี เอ็กซ์ ครึ่งหนึ่งอะไม่ได้มาป้ายยาไม่ได้โม้แต่คือว่า
สามพันแต่ของแน่นอะ
เออเนี่ยไอ้ฟงเอฟเฟกต์อะไรมีเพียบเลยเนี่ยแล้วก็แผงเนี่ยมาเป็นถุงแบบตอนละเอียดยิบเลยเอางี้ดีกว่าเฮียไม่อยากจะฟง เข้าใจคำว่าฟงอ่ะ
ไม่เข้าใจ
อ่าไม่อยากจะโม้เออไม่อยากจะโม้อะไรมากไปดูดีกว่าประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไงจุดขยับของมันดีแค่ไหนมันเปิดอะไรได้บ้างแขนมันขยับเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วไฟมันอีกโอ้โห เฮียไปดูรีวิวต่างประเทศมาบอกได้เลยว่า ไม่มีไม่ได้เว้ยไปดูประกอบกันดีกว่านะครับผม นี่ หัว เด็ดไปเลยทีเดียว เปิดพัวเฮ้ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ Iron Man ตัว Mark แปดสิบห้า ตัวนี้นะครับผมตัว E Model หรือ Eastern Model นะตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเฮียดองมันนานมากถามว่าทำไมปกติแล้วเนี่ย ประกอบเสร็จจะรีวิวเลยแต่ตัวนี้ดูอุปกรณ์มันค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยคือแบบเหนื่อยที่จะคือแบบ ต้องทำใจอ่ะต้องทำใจในการที่จะมารีวิวเพราะมันเยอะมากอ่ะตัวนี้นะครับผมอย่างเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้นี้พี่เอกเขาช่วยต่อไฟที่หัวซึ่งมันเป็นสวิตช์เปิดที่หัวต้องถอดหน้ากากออกมาเป็นส่วนชิ้นส่วนชิ้นเดียวที่เปิดไฟที่ยากที่สุดสำหรับตัวเอ่อ Mark แปดสิบห้า ตัวนี้แต่ส่วนอื่นนะแขนเนี่ยมันมีปิดเปิดไฟมีสวิตช์กดได้เลยตรงหน้าอกเนี่ยกดได้เลยนะครับผมตัวนี้นะเนี่ยพอเวลามือเนี่ยเวลาเปิดไฟเนี่ยโคตรดีเลยไฟดูไฟมันนี่พอถอดมือออกมานะนี่มันจะมีไอ้กระเป๋าไฟอันนี้นะ
Okay.
แอล อี ดี ทำมาโคตรดีเลยกด หัวนี่มีไฟติดเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ปั๊บ แล้วก็ใส่มือเข้าไป แบบนี้ เป็นไงมีไฟปะ โคตรเท่วิธีการจะเก็บเนี่ยเราก็ต้องเทออกมาแบบนี้แล้วก็ดึงปั๊ว ก็เก็บอย่างนี้อ๋อ จ้าบไปเลยทีเดียวอันนี้เป็นส่วนมือนะและส่วนที่เหลือเนี่ยไอ้ตรงที่มันเป็นแบบว่าไอ้ชุดไฟ ในส่วนของอันนี้เนี่ยอันนี้มันไม่ต้องถอดนะครับมันกดมันมีสวิตช์กดเนี่ยกดเนี้ยติดเลย เปิดปิดง่ายๆ ทำมาโคตรดีเลยอะเท่มากฮะแล้วก็ มี option มาเนี่ยโคตรเท่เลยเนี่ยเดี๋ยวดูดินี่เปิดไฟได้ด้วยนะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยกดตรงนี้ ตรงไหนวะนี่กดด้านในตรงนี้นี่ เห็นไหม
Backpack เปิดไฟได้ด้วย
เออโคตรเท่อะอ่ะเรามาดูตัวของมันก่อนดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงตัวเนี้ยมันมี ความสวยงามที่โคตรจะสวยงามที่โคตรจะคุ้มค่ากับในราคา สามพัน กว่าบาทหรือ สามพัน ปลายๆตัวนี้นะ Mark แปดสิบห้า
Okay.
ตัวนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อหกสเกลซึ่งเฮียบอกได้เลยวัสดุหรือว่าจุดขยับของมันเป็นโลหะ แล้ววัสดุคืออ่า coating ข้างนอกอ่ะบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆคือสีเนี่ยคือแบบ เอาง่ายๆคือถ้าเกิดมันเป็นในลักษณะคือถูกลิขสิทธิ์แล้วเนี่ยมันต้องมีความพิเศษหรือความสวยงามเหมือนตัวจริงเลยนะฮะไม่แพ้กับพวกที่มันเป็นแบบอของเขาเรียกว่าอะไรนะฮอตทอยพวกอะไรเงี้ยแต่ตัวมันจะเล็กกว่าแต่ถามว่าโดยรวมแล้วหนึ่งจุดขยับเป็นโลหะสอง
Okay.
coating ของมันเนี่ยสวยมากสีทองก็สวยมากนะฮะแล้วก็ จุดต่างๆที่มันควรจะมีไฟเนี่ยมันมีไฟหมดเลยเอาง่ายๆเลยนี่ ตัวเนี้ยมันต้องเปลี่ยนข้อแขนเนี่ย สองอันมีมาให้สองชุดนะครับมีไฟด้วยนะครับผมซึ่งให้ข้อแขนเนี้ยมาสองอันนะครับผมแล้วก็มือนะฮะมือเนี่ยมีให้มาทั้งหมดหนึ่ง
Okay.
สอง สาม สี่ ห้าคู่ ห้าคู่เลยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยให้มาอีกเนี่ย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 นับอันดูกันนะเองนะฮะและที่สำคัญคือไอ้ตัวที่ มันเป็นข้อมือเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ส่วนที่มันเป็นแบบข้อมือตรงเนี้ยเนี่ยให้มาอีกหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่เจ็ดคู่นะฮะแล้วก็นี่ข้างหลังเนี่ยไอ้ตัวข้างหลังตรงนี้ให้มาอีกตรงนี้นะฮะคือค่อนข้างที่จะให้ part เปลี่ยนเนี่ยมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะฮะเอฟเฟกต์อีกอย่างเนี่ยโอ้โหแล้วก็มี base มาให้
Okay.
เฮียบอกได้เลยว่าตัวนี้นะ ไม่รู้จะพูดอะไรยังไง หนึ่งเนี่ยดีไซน์ของมันสวยอยู่แล้วสองอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาให้มืออุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาให้แล้ว backpack เนี่ยก็มีนะเนี่ยดูดิเราไปติดนะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของมันนะว่าเฮียจะทำท่าให้ดูแตกต่างแล้วก็ใส่อุปกรณ์ให้หมดเนี่ยค่อนข้างที่จะโคตรสวยโคตรดีโคตรที่จะคุ้มโคตรที่จะอลังการและมีไฟด้วยเฮ้ย สามพัน กว่าบาท งานลิขสิทธิ์แล้วสวยแล้วมีไฟจุดขยับเป็นโลหะมี action base มาให้อุปกรณ์แล้วก็มีเอฟเฟกต์เหลือมาให้มีที่ถอดให้มีไขควงจิ๋วมาให้ไม่รู้จะพูดทำไมเนี่ย บอกได้เลยว่าสวยมากแล้วก็อุปกรณ์เปลี่ยนมือ โห บอกได้เลยว่าเหนื่อย <laughs> สวยปะล่ะ แม่งเท่นะแต่คือ จุดที่บอกว่ามันดีมันดีอยู่อย่างจุดที่มีข้อเสียมีไหม มีหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกไปหน้ากากมันไม่มีสวิตช์ก็คือต้องถอดหน้ากากออกมาเปิดไฟแต่ข้อดีของมันเนี่ยเวลาเราเล่นแล้วเนี่ยจุดที่เราต้องถอดเข้าถอดออกเนี่ยเราเปิดแล้วแต่คือว่ามันจะตั้ง timer ไว้มันจะดับเองอัตโนมัตินะส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเนี่ยไฟพวกนี้เนี่ยแต่ไฟข้างนอกพวกนี้มันให้ปิดเปิดเองได้นะครับผมตรงเนี้ยปิดเปิดเองได้แล้วจุดที่เสียจุดที่สองก็คือตรงนี้
Okay.
ตรงข้อขาเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มันมีความนิ่มนิดนึงแต่ถามว่าเฮียจะใช้ไอ้ตัว กันหลวมอะ หยอดเข้าไปก็ถามว่าจ้าไปเลยเฮ้ยแต่คือว่าถ้าเกิดไม่ใส่เนี่ยมันไม่ได้แบบยืนไม่ได้นะยืนได้ถ้าถามว่าโอเคแต่คือว่าได้จุดขยับส่วนอื่นน่ะแข็งแรงหมดคือแน่นหมดทุกอย่างถือว่าใช้ได้มันแน่นพอสมควรเลยแต่คือว่าไอ้ตรงเนี้ยมันยืนได้แต่คืออยากจะทำท่าเท่ๆหรือว่ายืนเท่ๆที่มี action พวก backpack พวกอะไรเงี้ยหนักๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะยืนได้เราต้องจัด balance ให้มันดีนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราใช้เฮียใช้น้ำยากันกันคายกันหลวมเนี่ยมันก็บอกว่าเลยว่าจ้าไปเลยอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆถ้าใคร งบประมาณไม่ถึงไปฮอตทอยเฮียบอกว่าตัวนี้นะครับ Mark แปดสิบห้าของ e-model นะ โคตรโคตรคุ้มโคตรดีแล้วมันก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาถูกกว่านะก็คือว่ามัน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็คือว่า ชุดโลหะไอ้ body ของมันอะ coating ของมันอะมันอาจจะหมองไปหน่อยส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองไฟก็อาจจะไม่มีทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ เอฟเฟกก็มีน้อยกว่าแค่นั้นเองแต่คือราคามันลงมาหวบแต่ถ้าเกิดจะไปแล้วเนี่ยไปชุดนี้ดีกว่าชุด limited ชุดนี้ชุดนี้เด็ดมากๆนะตัวนี้เฮียได้มาจากร้านพีกันดั้มนะครับผมแล้วก็ เขาก็บอกว่ามันไม่มีมาอีกแล้วแต่คือว่าในอินเทอร์เน็ตหรือว่าในเพจในร้านร้านอื่นเนี่ยเฮียคิดว่าร้านอื่นเขายังมีอยู่เหมือนเดิมนะก็ลองไปดูนะร้านกันดั้มว่า ของคุณน่ะร้านไหนเขามีเหลืออีกเพราะว่าโดนเฮียป้ายยาไปแล้วก็ต้องไปจัดกันนะเขาบอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆนี่กระซิบเลยนะเนี่ย รู้เปล่าโทรศัพท์เข้าอีกปะโทโอเคเอาละครับถ้าใครชอบฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับผม bye bye บุยบุยไปจัดกันซะ Mark แปดสิบห้า ไปครับสวัสดีครับ